ธรรมะใน ดี เอ็น เอ บทนำ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพุทธชีววิทยา ในปี สองพันสี่ ดีเดนเวอร์ได้ฟังองค์ดาไลลามะบรรยายในเมืองบลูมิงตัน รัฐอินเดียนา บอกตามตรงว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากจากการบรรยาย แต่คำพูดของพระทิเบตทำให้เขาประหลาดใจและไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่องค์ดาไลลามะพูดฟังดูไม่ไร้สาระเลย มันมีเหตุผลและน่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่านกล่าวถึงธรรมชาติของอัตตาและความไม่เที่ยง องค์ดาไลลามะมีวิธีการพูดถึงแนวคิดดังกล่าวที่อิงศาสนาและความเชื่อ แต่คำพูดที่ออกมาก็ยังโดนใจนักวิทยาศาสตร์ ผู้เขียนตระหนักว่าแนวคิดเหล่านี้ช่วยให้เขาคิดได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เกี่ยวกับงานชีววิทยาของเขาเอง การเผชิญหน้าโดยบังเอิญนั้นทำให้เขาค้นพบเส้นทางแห่งการค้นพบที่แท้จริง ยิ่งเขาขุดลึกลงไปมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งชัดเจนว่าพุทธศาสนาและชีววิทยาไม่ได้เป็นเพียงสองสิ่งที่อยู่คนละมุม แต่เป็นสองศาสตร์ที่มีข้อมูลเชิงลึกที่นำไปสู่ข้อสรุปเดียวกัน สรุปแล้วนี่คือสิ่งที่เราจะพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ ระหว่างทางเราจะสัมผัสกับแนวคิดหลักบางประการที่เดนเวอร์กล่าวถึง ตลอดจนเน้นแนวทางที่โดดเด่นที่สุดบางประการที่พุทธปรัชญาและชีววิทยาซ้อนทับกันอย่างมีประสิทธิผล และจะช่วยทำให้เราทำความเข้าใจความหมายของการเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง บทที่หนึ่ง การปะทะกันระหว่างวิทยาศาสตร์กับศาสนาไม่ใช่เรื่องสากลและทำกันเป็นปกติ อารยธรรมตะวันตกเริ่มต้นจากกรีกโบราณ มีนักปรัชญาชาวกรีกจำนวนมากที่ใช้การนึกคิดในการอธิบายความจริงบนโลก แต่ก็มีประเภทอื่นด้วย เช่นกลุ่มปฏิบัติที่สังเกตพฤติกรรมของผึ้งและป่า บันทึกการเคลื่อนไหวของดวงดาวและการไหลของแม่น้ำ ซึ่งคำว่านักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีอยู่ในสมัยนั้น แต่พวกเขาเป็นผู้มีประสบการณ์ กล่าวสั้นๆคือ พวกเขาไม่เพียงแต่ไตร่ตรองทฤษฎีนามธรรมเท่านั้น แต่พวกเขาศึกษาความเป็นจริงด้วยตาของพวกเขาเอง วัฒนธรรมกรีกถูกยึดครองโดยชาวโรมัน ผู้ซึ่งเปลี่ยนการเรียนรู้ให้เป็นเชิงปฏิบัติ ในการสร้างอาณาจักรที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากที่สุดในโลก แต่ยุคทองนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน หลังจากการล่มสลายของอาณาจักรโรมัน กลุ่มเมฆแห่งความเชื่อทางศาสนาได้บดบังแสงสว่างในห้องการทดลองและการเรียนรู้ไว้ สิ่งเหล่านี้เป็นยุคมืดของการสืบเสาะความรู้ปลายเปิด ก่อนที่จะถูกแทนที่ด้วยศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ที่เคร่งครัด แต่การยึดแน่นของศาสนาก็คลายลงตามกาลเวลา ในปี หนึ่งแปด ห้าเก้า ซึ่งเป็นปีที่หนังสือ On the Origin of Species ของดาร์วินได้รับการตีพิมพ์ กระแสน้ำก็พลิกกลับอีกครั้ง สำหรับคนรุ่นราวคราวเดียวกันของดาร์วินหลายคน การศึกษาวิวัฒนาการได้ตัดสินการต่อสู้ระหว่างศาสนาและวิทยาศาสตร์ที่มีอายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี แต่นั่นไม่ใช่การบอกเล่าเรื่องราวนี้อย่างละเอียดเสียทีเดียว เราได้ย่อประวัติจำนวนมากให้เหลือน้อยกว่า สองร้อย คำ แต่ที่เล่ามานี้ได้จับภาพแนวคิดสามัญสำนึกสำหรับนักวิทยาศาสตร์หลายคน นั่นคือศาสนาและวิทยาศาสตร์นั้นไม่สอดคล้องกัน เป็นเรื่องง่ายที่จะเห็นว่าเหตุใดสิ่งนี้จึงเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวาง ศาสนาและวิทยาศาสตร์มักจะอ้างสิทธิ์ที่เข้าร่วมกันไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น การคัดเลือกโดยธรรมชาติ ขับเคลื่อนวิวัฒนาการของชีวิต แล้วพระเจ้าผู้สร้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดล่ะ ในขณะเดียวกัน พระคัมภีร์ไบเบิลบอกเราว่า มนุษย์ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้า และมีจิตวิญญาณต่างจากสัตว์ แต่สมมุติว่าคุณยอมรับทฤษฎีที่ว่า มนุษย์สืบเชื้อสายมาจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ ดังที่นักปรัชญาเคยถามว่า ในระหว่างกระบวนการวิวัฒนาการอันยาวนาน จากอะมีบาสู่มนุษย์นั้น จิตวิญญาณเข้ามาอยู่แทนที่ตอนไหนและแทนที่ใคร นักวิทยาศาสตร์หลายคนได้เสนอวิธีการต่างๆในการแก้ไขการประทะครั้งนี้ เช่น นักชีววิทยาวิวัฒนาการ และริชาร์ด ดอว์กิน ผู้ไม่เชื่อในพระเจ้า เขาให้เหตุผลว่าคำกล่าวอ้างทางศาสนาเป็นการหลอกลวงที่ไร้สาระ โดยไม่มีอำนาจอธิบายใดๆ เช่นนี้ ศาสนาควรถูกขับออกจากชีวิตสาธารณะ ในทางตรงกันข้าม สตีเวน เจโก นักบรรพชีวินวิทยาชาวอเมริกันแย้งว่า ศาสนาและวิทยาศาสตร์มีขอบเขตอำนาจที่ไม่ทับซ้อนกัน พูดง่ายๆก็คือ ศาสนาเป็นเรื่องของค่านิยม ในขณะที่วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องของข้อเท็จจริง บทต่อไป เรื่องราวที่เราจะเล่าเปลี่ยนไปอย่างไร เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองและมองความสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับวิทยาศาสตร์ผ่านเลนส์ของศาสนาพุทธ บทที่สอง ชาวพุทธมองว่าตัวตนเป็นกระบวนการที่แปรเปลี่ยนไม่หยุดนิ่ง และไม่ใช่ตัวตนที่มั่นคง หันมาดูที่ศาสนาพุทธ นี่คือบันทึกการพบกันระหว่างพระสงฆ์กับกษัตริย์กรีกที่ชื่อเมนันเดอร์ เกิดขึ้นทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราช วันหนึ่ง พระเจ้าเมนันเดอร์ตัดสินพระทัยเสด็จไปหาพระสงฆ์ในท้องถิ่น ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นผู้มีปัญญามาก อย่างไรก็ตาม บทสนทนาไม่ได้เป็นไปตามที่พระราชาคิดไว้ เมื่อพระเจ้าเมนันเดอร์ตรัสถามพระสงฆ์ว่าพระองค์ชื่ออะไร พระสงฆ์ตอบว่าชื่อนาคเสน และตอบต่อว่าชื่อของเขาไม่ได้มีความสำคัญมากนัก เป็นเพียงป้ายกำกับทั่วไปเท่านั้น พระเจ้าเมนันเดอร์ฟังก็รู้สึกงงงวย พระภิกษุสงฆ์นั้นหมายความว่าอย่างไร พระนาคเสนอธิบายว่า พ่อแม่ของเขาคิดและตั้งชื่อนั้นให้เขา เขาจึงได้ชื่อที่เปรียบเสมือนฉลากกำกับไว้ เพื่อความสะดวกในการเรียก แต่แท้จริงแล้วไม่มีตัวตน บุคคล หรือจิตวิญญาณภายใต้ฉลากนั้น หากไม่พบตัวตนของพระนาคเสนในพระนามของท่าน พระราชาตรัสถามว่าจะพบในที่อื่น เช่น ผมบนศีรษะได้หรือไม่ พระภิกษุส่ายหน้า แล้วขนตามตัวล่ะ กษัตริย์ระบุลักษณะอื่นที่อาจพบไปเรื่อยๆ พระนาคเสนตอบว่า ผิวของเขา กระดูก เลือด เหงื่อและอื่นๆ ไม่ได้อยู่ที่นั่นเช่นกัน ความรู้สึกยินดีหรือยินร้าย หรือการรับรู้แรงกระตุ้นทางจิต หรือสภาวะของความรู้สึกตัวก็ไม่อยู่เช่นกัน ในที่สุดพระเจ้าเมนันเดอร์ก็ถามว่า แล้วพระนาคเสนอยู่ที่ใด คำตอบของพระนาคเสนโด่งดังมาก ชาวพุทธหลายคนถือว่าสิ่งนี้เป็นหนึ่งในคำอธิบายที่ดีที่สุดเกี่ยวกับหนึ่งในแนวคิดที่สำคัญที่สุดของความเชื่อของพวกเขา นั่นคืออนัตตา หรือการไม่มีตัวตน พระนาคเสนถามพระเจ้าเมนันเดอร์ว่าท่านไปถึงอาสมได้อย่างไร พระราชาตรัสตอบว่าโดยราชรถ พระนาคเสนถามต่อว่าอะไรคือราชรถ เพลา ล้อ หรือโครง พระราชาตรัสตอบว่าไม่ใช่ ซี่ล้อ หรือแอก ก็ไม่ใช่ มันเป็นบางอย่างที่อยู่นอกรถม้า หรือแนวคิดของรถม้า เมนันเดอร์กล่าวว่าไม่ใช่เช่นกัน เราไม่พบราชรถในส่วนใดส่วนหนึ่งเลย พระนาคเสนสรุป แต่เรายินดีที่จะบอกว่ามีราชรถอยู่ ดังนั้นเราจึงใช้คำว่าราชรถเป็นป้ายกำกับที่สะดวกสำหรับกลุ่มของสิ่งของที่ประกอบด้วย ล้อ โครง เพลา แอก และอื่นๆ ภิกษุที่ชื่อนาคเสนก็เหมือนกัน คือหมายถึงของหลายๆสิ่ง ไม่ใช่สิ่งอันเดียว อีกนัยหนึ่ง แนวคิดที่เรียกว่าตนเอง ก็เหมือนกับแนวคิดที่เรียกว่ารถม้า เรารู้ว่ามีอยู่จริง ถ้าเราไปพบพระภิกษุที่ชื่อนาคเสน เราจะเห็นว่าท่านมีเลือดเนื้อ และได้ยินท่านถามปัญหา จะตอบว่าเป็นตัวตนได้หรือไม่ สำหรับชาวพุทธ คำตอบคือไม่ ไม่มีอะไรตายตัวและเป็นอิสระอยู่เบื้องหลังคำว่าฉัน ที่เราใช้เพื่ออ้างถึงตัวเองตามอัตภาพ กล่าวโดยย่อคือ ทั้งหมดคือความสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมแบบซับซ้อนของชิ้นส่วนต่างๆ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสถึงมนุษย์ พระองค์ไม่ได้ตรัสถึงสิ่งสถิต บุคลิกภาพสำหรับพระพุทธเจ้าคือ กลุ่มของคุณลักษณะห้าประการ อันได้แก่ สสาร ความรู้สึก การรับรู้ การก่อตัวของความคิด และจิตสำนึก สสารรวมถึงร่างกาย ผิวหนัง กระดูก เลือด และเหงื่อ เราสัมผัสกับความรู้สึกผ่านทางร่างกาย สิ่งเหล่านี้สามารถเป็นสิ่งที่น่าพอใจหรือไม่น่าพอใจได้ แต่บ่อยครั้งก็เป็นกลางๆ เหมือนสายลมในวันที่ไม่ร้อนไม่หนาว เราจัดลำดับการรับรู้เหล่านี้ ดังเช่น เมื่อถูกตำแยต่อย เรารับรู้ว่าตำแยเป็นตำแย และเชื่อมโยงกับความรู้สึกแสบทางผิวหนัง จากนั้นการก่อตัวของความคิด คือความปรารถนาและความเกลียดชังทั้งหมดของเรา และการคุ้นคิดที่เป็นสุขและไม่เป็นสุข ท้ายที่สุดจิตสำนึก ซึ่งเป็นการตระหนักรู้ถึงคุณลักษณะทางร่างกายและจิตใจเหล่านี้ทั้งหมด สัมพันธ์ระหว่างกระบวนการเหล่านี้ทำให้เรามีตัวตนที่ชัดเจนและสอดคล้องกัน แล้วนี่ไม่ใช่การอธิบายของตัวตนหรอกหรือ ไฉนชาวพุทธจึงกล่าวว่าอนัตตาหรือการไม่มีตัวตนอีกล่ะ จำไว้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไดนามิก มันถูกกำหนดโดยการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง สำหรับชาวพุทธ โลกถูกทำเครื่องหมายด้วยความไม่เที่ยง และจิตสำนึกของเราเป็นภาพสะท้อนที่ไม่สิ้นสุดของการเปลี่ยนแปลงนี้ ร่างกายของเรามีอายุมากขึ้น ความรู้สึกเช่นการต่อยของตำแยหรือความอบอุ่นของชาจะหายวับไป ความปรารถนาเติบโตและจางหายไป สิ่งที่เคยทำให้เรามีความสุขสูญเสียเสน่ห์ สิ่งที่ดูน่าสนใจเมื่อวานนี้อาจทำให้เราเย็นชาในวันนี้ หากทุกคุณลักษณะของความเป็นตัวตนถูกทำเครื่องหมายไว้ด้วยความไม่เที่ยง ชาวพุทธสรุปได้ว่า ตัวตนเป็นเพียงกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถตรึงลงหลักอยู่กับที่ได้ ในความเป็นจริงพวกเราไหลไปไกลกว่านั้น เราทุกข์เมื่อเราไม่ยอมรับความไม่เที่ยงนี้ เมื่อเราพยายามแขวนบุคลิกภาพของเราไว้กับคุณลักษณะเดียว หากเรากำหนดตัวตนของเราไว้ที่ความงามทางกายภาพ หรือความสำเร็จทางโลก เราต้องต่อสู้กับกาลเวลาที่ผันผ่าน และเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ด้วยความเชื่อนี้ ชาวพุทธกล่าวว่าเราไม่มีทางที่จะหนีความทุกข์ได้ บทที่สาม เราไม่สามารถมองเห็นตัวเองได้ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ หันมาทางวิทยาศาสตร์ เรามาพูดถึง ดี เอ็น เอ ฟรานซิส คริก ผู้ค้นพบ ดี เอ็น เอ ทำให้เกิดสมมติฐานที่น่าอัศจรรย์ โดยระบุว่ากลุ่มของความสุข ความเศร้า ความทรงจำ ความทะเยอทะยาน ความปรารถนาและความรู้สึกของเอกลักษณ์ส่วนบุคคลที่เราเรียกว่า ฉัน นั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าการรวมตัวกันของเซลล์ประสาทและโมเลกุลขนาดใหญ่ ดังที่เดวิดบาราจ นักชีววิทยาชาวอเมริกันตั้งข้อสังเกตในภายหลัง นักวิทยาศาสตร์ต้องคิดใหม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายและยีนส์ตามสมมติฐานดังกล่าว พูดง่ายๆก็คือ ร่างกายถูกลดขั้น ในขณะที่ยีนส์ได้รับการเลื่อนขั้น ในทางกลับกัน สิ่งนี้ได้ทำลายสามัญสำนึกที่ว่า คนทุกคนมีตัวตนซ่อนอยู่ในร่างกายที่พวกเขาครอบครอง และอะไรคือสิ่งที่เราเรียกว่าตัวตน คำว่าฉันของแต่ละคนเป็นผลมาจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติ กลไกที่หล่อหลอมบรรพบุรุษของเราเป็นเวลาหลายล้านปี อย่างไรก็ตามกลไกนี้เป็นทางอ้อม ร่างกายที่เป็นอยู่ของตัวตนที่เราเรียกว่าฉันและคุณ เป็นผลผลิตจากวิวัฒนาการที่ทำงานในระดับยีนส์ มรดกของวิวัฒนาการสำหรับเรานั้นคือ ดี เอ็น เอ พันธุศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา อย่างที่คริกกล่าวไว้ว่า ร่างกายของเราเป็นส่วนประกอบของเซลล์และโมเลกุลขนาดใหญ่ โดยเซลล์และโมเลกุลเหล่านั้นไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ยีนส์ไม่แสดงออกในรูปแบบที่เรียบง่ายและเป็นเส้นตรง พวกเขามีปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมที่พวกเขาพบ เนื้อหาของพวกมันถูกกำหนดโดยอาหารที่เรากิน อากาศที่เราหายใจ หนังสือที่เราอ่าน แบบฝึกหัดที่เรามีส่วนร่วมหรือหลีกเลี่ยง กล่าวโดยย่อ การแสดงออกของยีนมาจากผลรวมของประสบการณ์ของเรา ยีนส์อาจเป็นพิมพ์เขียว แต่สิ่งมีชีวิตที่เราพบนั้นไม่ได้ตระหนักถึงพิมพ์เขียวเหล่านั้นอย่างสมบูรณ์แบบ ดังที่ริชาร์ด ดอว์กินกล่าวไว้ เราสามารถพูดอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับผลกระทบของยีนได้ หากเราระบุด้วยว่าสภาพแวดล้อมมีอิทธิพลต่อยีนส์อย่างไร นักประสาทวิทยาชี้ว่า ฝาแฝดที่เหมือนกันซึ่งมีความบกพร่องทางพันธุกรรมต่อภาวะซึมเศร้า สามารถสัมผัสกับลักษณะทางพันธุกรรมของพวกเขาในรูปแบบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หากแฝดคนหนึ่งมีชีวิตที่สุขสบายโดยมีความเครียดเพียงเล็กน้อย สมองของพวกเขาอาจมีการผลิตสารสื่อประสาทที่กระตุ้นภาวะซึมเศร้าได้น้อย หากแฝดคนที่สองมีชีวิตที่ลำบากขึ้น บางทีพวกเขาอาจจะยากจนกว่าหรือโดดเดี่ยวทางสังคมมากกว่า สมองของพวกเขามีแนวโน้มสูงที่จะผลิตสารสื่อประสาทชนิดเดียวกัน ปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนประเภทนี้ นักวิทยาศาสตร์อย่างดอว์กินสรุปว่า ผลกระทบของยีนที่ถูกกำหนดไว้แล้วนั้นหมดไปโดยไม่มีความหมาย แล้วเราจะเหลืออะไร ดูเหมือนว่ายิ่งเราขุดลึกลงไป เรายิ่งพบการโต้ตอบแบบปลายเปิดแบบไดนามิกมากขึ้น ร่างกายเป็นส่วนประกอบขนาดใหญ่ของเซลล์และโมเลกุลที่มีปฏิสัมพันธ์กัน ซึ่งส่วนใหญ่มีรูปร่างโดยกลไกภายนอกร่างกาย ซึ่งเป็นการทำงานของการคัดเลือกโดยธรรมชาติของยีนในช่วงหลายล้านปี แต่ ดี เอ็น เอ ก็ไม่ได้ให้แนวคิดที่มั่นคงเกี่ยวกับตัวตนของเราเช่นกัน เราไม่สามารถพูดได้ว่าเราคือ ดี เอ็น เอ ที่สร้างเราขึ้นมา เพราะนั่นอยู่ใต้กระบวนการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นกัน เราไม่มีตัวตน ไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือที่เรียกว่าอนัตตา ด้วยเส้นทางที่แตกต่างกัน เราได้มาถึงข้อสรุปเดียวกัน เราลองใช้แนวทางเชิงปรัชญาไม่ได้ แต่ชีววิทยาโดยเฉพาะเรื่อง ดี เอ็น เอ ได้ทำให้เราเข้าใกล้ตัวตนที่เป็นอิสระ พุทธศาสนาและชีววิทยามาบรรจบกัน ทั้งคู่แนะนำว่าความเป็นจริงของเรามีโครงสร้างโดยพื้นฐานจากการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่ มีเพียงรูปแบบที่รวมตัวกันชั่วครู่ก่อนจะจางหายไปอีกครั้ง ดังที่นอร์เบิร์ต ไวเนอร์ นักคณิตศาสตร์ชาวอเมริกันเคยกล่าวไว้ว่า เราเป็นวังวนในแม่น้ำที่มีน้ำไหลตลอดเวลา บทสรุป วิทยาศาสตร์และศาสนามักถูกมองว่าเป็นวิธีการทำความเข้าใจโลกที่เข้ากันไม่ได้ แทบจะไม่น่าแปลกใจเลย เพราะประวัติร่วมกันของสิ่งเหล่านี้เต็มไปด้วยการปะทะและความขัดแย้ง แต่ความเป็นปรปักษ์ในอดีตไม่ควรทำให้เรามองไม่เห็นความเป็นไปได้ของความร่วมมือที่เกิดผลในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชาวพุทธและนักชีววิทยา มุมมองของพวกเขาเกี่ยวกับธรรมชาติของตัวตนและความเป็นอนิจจัง ไม่ได้เข้ากันได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังสอดคล้องกันอย่างใกล้ชิดอีกด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ฟังหนังสือเล่มนี้จนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ